ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆ วันนี้มีไอติมน้ำอ้อยและเฉาก๊วย กินไหมจ๊ะ
กิน
สนใจไหม พี่จอมสนใจไหม
สนใจ
พี่ออมสนใจไหม พี่ปิ่นสนใจไหม <laughs> มากันจ้า
อืม
<laughs> นั่งทำอะไรกันอะ
รอกินไอติม
<laughs> เรียงแถวเลยนะ เป็นระเบียบมาก
ค่ะค่ะ
เราไม่ต้องรอปิ่นเลยเนาะ
ใช่กินเลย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 
ลุย
กินเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่น้ำอ้อยกับเฉาก๊วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใครไม่ขอบคุณครับไม่ต้องกิน
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ครับ
เออ
อือ
ลุยลุยลุยจ้าน้ำอ้อยด้านบนเฉาก๊วย
มันนิ่มมาก
เอ้ยไม่ใช่น้ำอ้อยด้านล่างเฉาก๊วยด้านบน หมดพอดีเลย
มันนิ่มมากอะ
อืม ถือนานไปหน่อย เริ่มละลาย
อืม มันไม่ใช่น้ำอ้อยนี่
น้ำอ้อย
เหมือนแก๊กห่วยเลย
น้ำอ้อย
ก็วันนั้นเราซื้อน้ำอ้อย ก็ข้างบนเป็นเก๊กฮวยข้างล่างเป็นน้ำอ้อย
ฮะ มันเป็นแก๊กห่วย
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> แม่ก็มั่ว ข้างบนเป็นเฉาก๊วย
ข้างล่างเป็นน้ำอ้อย
อืม ขึ้นใจไหม แล้วทางนี้ของใครอ่ะ
ของหนู
ของแม่แล้วกัน ของแม่แล้วกัน
เอา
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 <laughs> อืม
เอาหือ น้ำหยด
ถูกใจไม่ถูกใจแสดงความคิดเห็นหน่อยจ้ะ
ถูกใจ แต่แค่เอาน้ำเฉาก๊วยมาเยอะๆหน่อยเอาแบบเต็มแท่งอ่ะ
เอาน้ำเฉาก๊วยมาเยอะๆหน่อยอ่ะ
แบบเต็มแท่งอ่ะ
อือหือ ใช่
เอาเฉาก๊วยเต็มแท่งเลยเหรอ
หืม
อือหือ
ได้เลย โอกาสหน้านะจ๊ะ นั่งเรียงตับเป็นหน้ากระดาน <laughs> สองสาวสองหนุ่ม เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหนุ่มสามหนุ่ม เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งสาวสามหนุ่ม
สองสาวสองสองหนุ่ม นี่
หนุ่มหรือสาว
บอกสิ สาว ฮ่าฮ่า
อ้าวจ้ะ ให้กี่คะแนน
สิบ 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 สิบ
โอ้โห แจ๋วเลย สิบหมดเลย bye bye mini heart อ่ะ bye bye ไม่โบกมือเลยเหรอ mini heart mini heart mini heart จอม เออ